รู้หรือไม่ Siri เสียง AI หญิงสาวใน iPhone แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของคนไทย Hello Siri Siri คือระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะที่สามารถรับคำสั่งและก็เข้าใจภาษาพูดของคนที่ใช้กันจริงๆ และก็สามารถตอบสนองได้เหมือนผู้ช่วยส่วนตัวของผู้ใช้งาน แถม Siri เนี่ยยังเป็นระบบผู้ช่วยที่ทำให้คนพิการเนี่ยสามารถใช้ iPhone ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น และเหมาะกับผู้ใช้ที่กำลังขับรถในกรณีที่จะต้องส่งข้อความหรือส่งอีเมลแบบเร่งด่วนในตอนนั้น ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหยิบ iPhone ขึ้นมาพิมพ์ข้อความเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยครับ ส่วนสมาร์ทโฟนที่ใช้ Android หรือว่า OS เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันด้านการตอบโต้ด้วยเสียงแบบเดียวกับ Siri ใน iPhone ชื่อว่า Voice Search สำหรับสาวกชาว Apple นะครับผมก็คงไม่มีใครไม่รู้จัก Siri นะครับผมเสียง AI สาว ที่เวลาเราเนี่ยถามอะไรไป AI สาวตัวนี้เนี่ยก็จะตอบกลับมาได้เสมอ แต่เพื่อนๆรู้กันหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมสุดล้ำนี้เนี่ยเป็นผลงานของคนไทยที่จัดทำขึ้นโดยรองศาสตราจารย์ดร.วีระบุญจริงนะครับผมเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง โดยจุดเริ่มต้นของเจ้านวัตกรรมสุดล้ำนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสมัยดร.วีระบุญจริงเนี่ยเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัย Rensselaer Polytechnic Institute ที่มหานครนิวยอร์กนะครับผม ซึ่งดร.เนี่ยได้ริเริ่มคิดค้นเจ้า Siri โดยใช้หลักการทำงานของ Natural Language Interface หรือการใช้ภาษามนุษย์สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับเครื่องจักรให้สามารถตอบคำถามหรือสั่งให้ AI ทำสิ่งที่เราอยากรู้ได้ภายในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งล่าสุดไม่นานมานี้นะครับผมก็เกิดเป็นข่าวใหญ่โตระดับโลกหลังจากที่มีการฟ้องร้องว่า Apple ที่เป็นเจ้าของ iPhone เนี่ยเขาได้ละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์นะครับผมที่มีชื่อว่า Siri โดย Apple นะครับผมเอาไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตละเมิดสิทธิบัตรซึ่งเจ้าของสิทธิบัตรก็คือ Professor เฉิงซูนะครับผมอาจารย์ที่ปรึกษาและเจ้าของวิทยานิพนธ์นี่ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.วีระบุญจริงครับ ซึ่งคดีนี้นะครับผมได้มีการฟ้องร้องกันมาแล้วเมื่อ 7 ปีที่แล้วเรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคแรกที่ Siri เกิดมาเลยก็ว่าได้ และคดีนี้นะครับผมได้ขึ้นสู่การพิจารณาของศาลนิวยอร์กในเดือนมิถุนายนปี 2559 แต่แล้วนะครับผม Apple ก็ขอเป็นฝ่ายเจรจายอมความด้วยตัวเอง ซึ่งเงื่อนไขก็คือทาง Apple เนี่ยจะขอจ่ายเงินงวดแรกเป็นจำนวน 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม และก็อีกประมาณ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะจ่ายเมื่อเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว และเหตุนี้เองนะครับผมทำให้ Apple เนี่ยต้องจ่ายเงินค่าเสียหายสูงสุดถึง 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเป็นตอนนั้นเนี่ยตีไปก็ประมาณ 800 ล้านบาทเลยทีเดียวครับผม ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะครับผมว่าเบื้องหลังนวัตกรรมสุดล้ำอย่าง Siri เนี่ยแท้จริงแล้วจะเป็นฝีมือของคนไทย และแนวความคิดของดร.วีระบุญจริงเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นใหม่กล้าลุกขึ้นมาสร้างผลงานออกไปสู่ระดับโลกอีกเยอะแยะแน่นอนเลยครับ อย่าลืมติดตามช่อง The States Times Y World กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม และเพื่อนๆคนไหนที่อยากรับชมเรื่องใดเป็นพิเศษเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ บ๊ายบาย